ดราม่าเรื่องเกี่ยวกับการ gen code แล้วมีการเปลี่ยนตะกร้าใน TikTok Shop ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่โน้ตจะบอกวิธีการรับมือสำหรับครีเอเตอร์และพี่โน้ตอาจจะมาบอกข้อจำกัดในการยิงโฆษณาด้วยเพราะว่าครีเอเตอร์หลายคนเนี่ยยังมีความเข้าใจผิดว่าคนที่ยิงโฆษณาไปเนี่ยเขามีเจตนาซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าบางคนก็ไม่ได้มีเจตนาด้วยเช่นกันหลายคนก็อาจจะงงว่าเดี๋ยวนะพี่โน้ตเขาเจตนาเปลี่ยนตะกร้าจริงๆแต่เดี๋ยวพี่โน้ตเนี่ยจะค่อยๆมาเล่าให้ฟังครับว่าทำไมพี่โน้ตถึงบอกว่าบางคนเขาก็ไม่ได้มีเจตนา เพราะว่าข้อจำกัดของระบบเนี่ยบางอย่างมันทำได้บางอย่างมันทำไม่ได้ ค่อยๆดูไปแล้วเดี๋ยวพี่โน้ตจะอธิบายให้ฟังนะครับพี่โน้ตขอเท้าความก่อนเรื่องประเด็นดราม่าคือมีครีเอเตอร์ชื่อดังเนี่ยเขามาโวยวายใน TikTok ว่าคอนเทนต์ของเขาเนี่ยตอนที่ตกลงกับเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาจะทำคอนเทนต์ขึ้นมา หนึ่ง ตัวพร้อมมีการ gen code แล้วให้ทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยเอาโค้ดของเขาเนี่ยไปยิงในช็อปตะกร้าสินค้าของเขา อันนี้คือข้อตกลงกันแต่ปรากฏว่าตอนที่ทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยมีการไปยิงปุ๊บเนี่ยใช้โค้ดของเขาจริง แต่ตอนปลายทางเนี่ยตัว TikTok Shop เนี่ยตะกร้าเนี่ยมันกลายไปเป็นของเจ้าของแบรนด์เอง ซึ่งตรงเนี้ยพี่โน้ตอธิบายก่อนนะครับว่าในเชิงหลักการจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาที่มีคนเนี่ยสมมติว่าพี่โน้ตเป็นนักยิง ad ใช่ไหมแล้วมีคนคนหนึงเนี่ยทำคอนเทนต์ให้พี่และเขา gen code มาให้พี่โน้ตครับถ้าเกิดว่าครีเอเตอร์คนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เอา TikTok Shop เนี่ยมาเชื่อมกับตัว Business Center ของพี่โน้ตเนี่ยพี่โน้ตจะไม่มีสิทธิ์ในการยิงช็อปของเขาได้เลย นั่นหมายความว่าการที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าทางครีเอเตอร์เองเนี่ยไม่ได้มีการให้สิทธิ์ทำให้คนยิงโฆษณาเนี่ยไม่สามารถมีสิทธิ์ในการเข้าไปหยิบสินค้า จากในช็อปของครีเอเตอร์เอามายิงได้ เพราะว่ากฎของตัว Business Center เนี่ยเวลายิงโฆษณาเนี่ยเราจะต้องมีการร้องขอสิทธิ์ TikTok Shop ของครีเอเตอร์ก่อนในกรณีที่พี่โน้ตเนี่ยต้องการที่จะยิงคอนเทนต์ของครีเอเตอร์แล้วก็ยิงติดตะกร้าของครีเอเตอร์ด้วยแต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมคนที่ยิง ad ไปเขาไม่ทำแบบนี้พี่โน้ตคิดว่ามันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันเพราะว่าเวลาที่เราจะต้องยิง ad เนี่ยเราจะต้องมีการขอสิทธิ์ตรงนี้ก่อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการแก้ข้อนี้ที่ง่ายที่สุดแล้วหลายคนเนี่ยยังไม่มีใครมาพูดเรื่องนี้เลยนั่นก็คือว่าถ้าเราเป็นครีเอเตอร์แล้วเราอยากจะทำคอนเทนต์แล้ว gen code ไปให้เจ้าของแบรนด์เนี่ยยิง ad เนี่ยเราต้องบอกกับคนยิง ad ก่อนว่าให้เขาเนี่ยขอสิทธิ์ในการเข้าถึงตัวช็อปของเราก่อน เพื่อคนยิง ad เนี่ยจะได้สามารถเลือกตะกร้าจากช็อปของครีเอเตอร์เนี่ยไปยิงได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการคุยเรื่องการขอสิทธิ์ตรงนี้ ทางคนยิง ad จะไม่สามารถที่จะเอาตะกร้าของครีเอเตอร์ไปยิงได้โดยเด็ดขาดเลย เพราะว่าการที่จะยิงได้เนี่ยมันจะต้องมีการขอสิทธิ์กันก่อน แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากมีประเด็นตรงนี้เนี่ยพี่โน้ตก็จะมีทางออกให้อีกทางหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะคุยกับทางเจ้าของแบรนด์ว่าเอางี้ละกันการคุยกันรอบนี้เป็นการเหมือนจ้างทำคลิปไป ส่วนทางคนยิง ad หรือเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาจะไปทำยอดขายเท่าไหร่หรือเขาจะไปติดตะกร้ายังไงเนี่ยอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาซึ่งตรงนี้เราอาจจะคุยกันเป็นค่าตัวก็ได้ว่าโปรเจกต์นี้เราขอกี่บาทกี่บาท อันนี้ก็จะจบเรื่องราวตรงนี้ไปได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับพี่โน้ตขอพูดบทสรุปอย่างนี้ก่อนนะ เราต้องทำความเข้าใจใหม่นะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นครีเอเตอร์แล้วเราอยากจะให้ทางคนยิง ad หรือเจ้าของแบรนด์เนี่ยเอาสินค้าเราไปยิง เราจะต้องให้เจ้าของแบรนด์เนี่ยเปิดสิทธิ์ขอเข้ามาใน TikTok Shop ของเรา เพื่อเขาจะได้เลือกตะกร้าเอาไปยิงได้ กับอันที่ สอง ถ้าเรามองว่าเรื่องนี้มันวุ่นวาย เราก็อาจจะใช้เทคนิคก็คือว่าคุยกันเป็น job ค่าตัวไปเลย ส่วนทางเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาจะเอาไปยิงสินค้าอะไร อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขา แต่เราเนี่ยอาจจะมีข้อตกลงกันในสัญญาให้ดีว่า ตอนที่เอาไปยิงเนี่ยเราให้โอกาสเขากี่วันไปยิง เช่น เราอาจจะให้เพียงแค่ เจ็ด วันหรือ สิบสี่ วัน จบจาก สิบสี่ วันตรงนี้เขาจะไม่สามารถเอาไป เขาจะไม่สามารถเอาคอนเทนต์ของเราไปยิง ad ได้เพิ่มเติมนั่นเอง หวังว่าคอนเทนต์ตัวนี้นะครับจะช่วยลดความเข้าใจผิดระหว่างครีเอเตอร์กับเจ้าของแบรนด์ลงนะ ถ้าเกิดว่าใครที่สงสัยเรื่องตรงนี้หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยได้ไหมหรือว่าสิ่งที่โน้ตอธิบายไปเนี่ยมีประเด็นตรงไหนที่ใครยังสงสัยอยู่เนี่ยลองคอมเมนต์ปัญหามาบอกหน่อยได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวพี่โน้ตเนี่ยจะทำคอนเทนต์มาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ